สวัสดีครับ ผมมาเฮด ผมเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นไปได้ที่ผมจะอยู่บนโลกนี้จนกระทั่งถึงเวลาที่ผมตาย อาจจะเป็นปี สองพันสามสิบ หรือปี สองพันสี่สิบ ถ้าโลกนี้ยังมีอยู่ ผมต้องการจะรู้ว่า ผมอยู่ที่ไหนมาก่อนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากผมตายไปแล้ว ถ้าผมถูกกำหนดเป้าหมายให้มาอยู่ที่นี่บนโลกนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วผมมาเป็นตัวแทนของใครกัน
คุณผู้ชายได้ถามคำถามว่าเขานั้นได้เกิดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และในวันนี้เขาได้มาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเขาต้องการจะรู้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากนี้และเขาก็กล่าวว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะอยู่ถึงปี สองพันสามสิบ ถ้าโลกนี้ยังมีอยู่และเขาจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากเขาตายไป แล้วเขานั้นมาเป็นตัวแทนใครกัน คุณผู้ชายครับคุณก็มาเป็นตัวแทนของคุณเองนะสิครับถ้าคุณไม่ได้ เล่ห์เหลี่ยมอะไรหรือปั้นเรื่องอะไรขึ้นมาหรือพยายามปกปิดอะไรอยู่ถ้าคุณเป็นตัวของคุณเองก็เท่ากับคุณเป็นตัวแทนของตัวเองนั่นแหละครับ นั่นคือประการแรกส่วนคุณจะไปไหนหลังจากที่คุณตายไปมันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่คุณกำลังปฏิบัติตามอยู่ถ้าคุณได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าอันเป็นคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคือกุรอานอันทรงเกียรติหลังจากที่คุณตายไปคุณก็จะไปอยู่ในสวรรค์แต่ถ้าคุณฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ข้อบังคับของผู้สร้าง ฝ่าฝืนคำสอนของพระเจ้าอันเป็นคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคือกุรอานเช่นนั้นแล้วเมื่อคุณตายไปคุณก็จะตกนรกดังนั้นแล้วผมไม่รู้ ถ้าคุณได้ยอมรับคำสั่งของพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรในวันนี้ สิ่งที่คุณได้ทำมาระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จนกระทั่ง ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันสิบสอง นี้ ทั้งหมดก็จะได้รับการอภัยทั้งหมดจะถูกอภัยให้มันจะกลายเป็นศูนย์มันจะได้รับการอภัยโทษให้ดังนั้นแล้วในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาในอดีตมันก็จะได้รับการอภัยให้เพราะว่าศาสนทูตผู้เป็นที่รักของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าทันทีที่คนคนหนึ่งได้รับอิสลามบาปของเขาก่อนหน้านี้ก็จะถูกลบล้างให้ดังนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปฏิบัติตามข้อบังคับต่างๆของผู้สร้างหรือไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนผมก็จะบอกคุณได้แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะตายเมื่อไหร่แต่ถ้าคุณบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นรู้ไหมผมจะทำอะไรผมอาจจะมีชีวิตอยู่ถึงปี สองพันสามสิบ ดังนั้นแล้วผมก็จะรับอิสลามในปี สองพันยี่สิบเก้า คุณผู้ชายครับคุณเองไม่รู้แม้แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่าคุณจะมีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่และคุณก็ได้พูดอย่างถูกต้องว่าถ้าโลกนี้ยังมีอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกนี้จะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์ลุกมานบทที่ สามสิบเอ็ด โองการที่ สามสิบสี่ ว่าไม่มีผู้ใดรู้ว่าโลกนี้จะอวสานเมื่อไหร่ นอกจากอัลลอฮ์เราไม่รู้ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปอีกกี่ปีหรืออีกกี่สิบปีเราไม่รู้ครับตัวคุณเองจะมีชีวิตอยู่นานเท่าไรรวมถึงตัวผมเองด้วยผมก็ไม่รู้ดังนั้นแล้วที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่คุณได้รับรู้สัจธรรมความจริงแล้วก็ให้คุณยอมรับมันบาปทั้งหลายที่ทำมาในอดีตก็จะได้รับการอภัยให้จากนั้นก็ให้คุณพยายามปฏิบัติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตามความสามารถของคุณดังนั้นแล้วคุณจะไปไหนหลังจากที่คุณตายไปก็ขึ้นอยู่กับคุณ ผมเพียงแค่ช่วยชี้แนะให้คุณเท่านั้นอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์คอชียะห์บทที่ แปดสิบแปด โองการที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า
فذكر إنما أنت مذكر.
พระองค์ได้บอกศาสนาทูตว่าดังนั้นจงตักเตือนเถิดเพราะแท้จริงเจ้าเป็นเพียงผู้ตักเตือนเท่านั้นส่วนการให้ทางนำนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับผมต้องการจะถามคุณหลังจากที่คุณตายไปแล้วคุณอยากจะไปสวรรค์หรือนรกครับ หลังจากที่คุณตายไปแล้วคุณอยากจะไปสวรรค์หรือนรกครับ
ให้พูดตรงๆเลยก็คือผมไม่รู้ครับ
คุณไม่รู้
สำหรับผมแล้วนรกและสวรรค์ นั่นอยู่ที่นี่แล้ว มันขึ้นอยู่กับเรา
ใช่ครับมันคือสวรรค์และนรกแบบชั่วคราวครับคุณรู้ไหมครับมันชั่วคราวนะครับตามที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้กุรอานได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อันมุลกบทที่หกสิบเจ็ดองค์การที่สอง
الذي خلق الموت والحياة.
พระผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็นเพื่อจะทดสอบพวกเจ้าว่าผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่งนี่คือการทดสอบครับ และโดยเฉลี่ยแล้วคนเรานั้นจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ประมาณเจ็ดสิบปีหกสิบปีบางคนก็ตายตอนอายุยี่สิบบางคนก็ห้าสิบบางคนก็หนึ่งร้อยแต่โดยเฉลี่ยแล้วอาจจะหกสิบถึงเจ็ดสิบปีดังนั้นแล้วระยะเวลานี้มันเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นส่วนชีวิตในโลกหน้านั้นนิรันดร์ดังนั้นแล้วคุณบอกว่าสวรรค์และนรกนั้นอยู่ที่นี่แล้ว และจากนั้นถ้าคุณพยายามทำให้ชีวิตในโลกนี้เป็นสวรรค์ด้วยกับการใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยมีความสุขกับชีวิตโดยดื่มแอลกอฮอล์ชีวิตในโลกหน้านั้นก็จะกลายเป็นนรกแทนเพราะว่าอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในสุเราะห์ฮุดว่า ผู้ที่ต้องการชีวิตความเป็นอยู่ในโลกนี้อัลลอฮ์ก็จะให้คุณได้รับในโลกนี้แต่พระองค์จะไม่ให้คุณในโลกหน้า แต่ผู้ที่มีความปรารถนาชีวิตในโลกหน้าอัลลอฮ์ก็จะให้คุณได้รับในโลกหน้าและในโลกนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วถ้าเป็นนักธุรกิจและถ้ามีใครมาบอกคุณว่าผมจะให้คุณได้รับความลำบากยุ่งยากเพียงเล็กน้อยความยากลำบากเป็นเวลาเจ็ดสิบปีส่วนชีวิตในโลกหน้านั้นก็ถาวรนิรันดร์ไปเลย ไม่มีหมดสิ้นมีความสุขอยู่โดยตลอดดังนั้นแล้วเมื่อเป็นแบบนี้โลกนี้จะเหมือนกับจุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับชีวิตในโลกหน้า ถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วก็จะไม่คิดอะไรมากโอเคผมก็จะไม่คิดมากที่จะยอมยุ่งยากในสิ่งที่เป็นเปอร์เซ็นต์เพียงเล็กน้อยแบบนี้ คุณรู้ไหมครับเหมือนกับที่ก่อนหน้าการสอบคุณก็บากบั่นพยายามไม่ได้หลับไม่ได้นอนนั่งอ่านหนังสือจนดึกดื่นหรือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย จากนั้นคุณก็ไปเข้าห้องสอบดังนั้นแล้ววันเพียงไม่กี่วันดังกล่าวนั้นที่คุณได้บากบั่นพยายามในการศึกษาเพื่อที่ว่าในอนาคตนั้นมันจะเป็นผลดีสำหรับคุณดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับเช่นเดียวกัน ชีวิตในโลกนี้นั้นเป็นบททดสอบสำหรับโลกหน้าถ้าคุณเป็นฮินดูชื่อคุณก็มเหช และถ้าคุณเชื่อในคัมภีร์ของฮินดูเหมือนกับที่คัมภีร์พระเวทได้กล่าวเอาไว้ถ้าคุณได้อ่านดูในฤคเวทเล่มที่สิบ บทที่สิบหก ข้อที่สี่ถึงห้าซึ่งได้พูดถึงปุนัตยานำเอาไว้ปุนัตมีความหมายว่าถัดไปส่วนยานำหมายถึงชีวิตซึ่งเหมือนที่กุรอานได้กล่าวไว้นั่นก็คือชีวิตถัดไป ดังนั้นแล้วชีวิตนี้นั้นที่คุณได้มาอยู่จากนั้นก็จะไปชีวิตถัดไป ส่วนการเกิดตายและก็เกิดและก็ตายเป็นไปในลักษณะเวียนว่ายตายเกิดสลับกันไปแบบนี้นั้นไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์พระเวทครับแต่มันได้พูดถึงปุนัตยานำเอาไว้ซึ่งหมายถึงชีวิตถัดไปซึ่งกุรอานก็ได้กล่าวไว้เหมือนกันดังนั้นแล้วคนที่จะเป็นคนดีจริงๆนั้นก็จะคิดถึง ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจที่ดีชีวิตในโลกหน้านั้นจะมีมากกว่าหลายเท่า โดยทวีคูณไปเรื่อยๆส่วนชีวิตในโลกนี้นั้นเป็นส่วนที่เล็กมากๆจุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับชีวิตในโลกหน้า ดังนั้นแล้วถ้าเป็นคนที่ฉลาดคุณก็จะไม่คิดอะไรมากที่จะยอมลำบากในโลกนี้เพื่อที่ว่าในโลกหน้านั้น ก็จะ ได้เป็นสวรรค์ ดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับในโลกหน้านั้นคุณต้องการจะไปสวรรค์หรือนรกครับ คุณผู้ชายครับว่าไงครับ
ครับผม
ในโลกหน้านั้นคุณต้องการจะเป็นนรกหรือสวรรค์ครับ
ไม่นะครับ เออผมไม่คิดว่าผมจะมีชีวิตอยู่ในโลกหน้า เพราะว่าถ้าผมนั้นจะมีชีวิตอยู่ในโลกหน้าแล้ว
คุณเชื่อคัมภีร์ของคุณไหมครับ
เชื่อครับ
เอาแล้วคุณเชื่อเชื่อในพระเวทไหมครับ
ผมผมเชื่อแค่บางส่วนครับ
คุณเชื่อในคัมภีร์พระเวทไหมครับ
เชื่อครับ แต่ผมไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับพระเวทครับ
แต่คุณเชื่อใช่ไหมครับว่ามันเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมครับ
อะไรนะครับ
คุณเชื่อไหมครับว่ามันมาจากพระเจ้า
ไม่ครับ แต่ผมคิดว่าผมเองเป็นพระเจ้า และคุณเองก็เป็นพระเจ้าเหมือนกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นพระเจ้ากันหมดนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เป็นคำสอนของฮินดูครับ
คุณ
อาฮัมบรามัสมี
อะไรคือนิยามของคำว่าพระเจ้าครับ
ผมไม่รู้ครับ
ผมเป็นพระเจ้าคุณก็เป็นพระเจ้าแต่พอถามว่าพระเจ้ามีนิยามอย่างไรกลับตอบมาว่าผมไม่รู้ซะงั้นนั่นหมายความว่าคุณไม่รู้ผมไม่รู้แต่ผมรู้ตัวผมเองครับ
โอเคครับ
คุณบอกว่าคุณเป็นพระเจ้าและผมก็เป็นพระเจ้า
หมายถึงพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าครับ
แต่ผมกำลังถามคุณอยู่นี่ไงครับว่านิยามพระเจ้าคืออะไรคุณก็บอกว่าผมไม่รู้นี่คุณกำลังพูดภาษาอังกฤษอยู่หรือภาษาอะไรครับ
ผมพูดภาษาอังกฤษอยู่ครับ
แล้วอะไรคือนิยามของคำว่าพระเจ้าหรอครับ
ผมไม่สามารถนิยามให้ได้ครับ แต่ผมรู้สึกได้ครับ
ดังนั้นแล้วคุณมาบอกว่าคุณเป็นพระเจ้าแล้วผมก็เป็นพระเจ้าด้วยโดยที่ไม่สามารถให้นิยามได้ว่าพระเจ้าคืออะไร
แต่ผมสามารถรู้สึกได้นะครับ พระเจ้านั้นอยู่ทุกที่กับพวกเราทั้งหมดทุกคน และคุณก็เป็นพระเจ้าด้วย
แล้วอะไรคือนิยามของคำว่าพระเจ้าล่ะครับจากนั้นผมจึงจะบอกได้ว่าพระเจ้าอยู่ทุกที่หรือไม่แล้วคุณเป็นพระเจ้าด้วยหรือไม่บอกนิยามของคำว่าพระเจ้ามาให้ผมก่อนครับถ้านิยามของคำว่าพระเจ้าของคุณนั้นผิดตั้งแต่ต้นแล้วผมก็จะบอกว่านี่มันไม่ใช่พระเจ้าในสิ่งที่กำลังพูดกันอยู่สรุปอะไรคือนิยามของคำว่าพระเจ้าล่ะครับ
ผมไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไรให้แน่นอนเป็นคำพูดออกมาครับ
นั่นคือก็หมายความว่าคุณไม่เชื่อผมไม่ได้กำลังพูดถึงพระเจ้าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ ดังนั้นแล้วคุณควรที่จะถามผมมาว่าอะไรคือนิยามและผมก็จะบอกคุณให้
โอเคครับ งั้นคุณช่วยอธิบายให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าคุณไม่รู้คุณควรที่จะทำอย่างไรคุณควรที่จะถามหรือไม่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนั้นก็ถามมาสิครับแล้วผมจะบอกคุณให้ นิยามของพระเจ้านั้นผมจะบอกตามคัมภีร์พระเวทและอุปนิษัทและจากนั้นก็จะเป็นกุรอานถ้าคุณได้อ่านดูในอุปนิษัทจันโดกยาอุปนิษัท บทที่หกส่วนที่สององค์การที่หนึ่งเอกกัมเอวิเดเทียมซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้ามีเพียงหนึ่งเดียวโดยไม่มีสอง ได้มีกล่าวไว้ในสเวตาสวัตตาอุปนิษัทบทที่หก องค์การที่เก้านาสัจยาคซิสจานิตานาชาดิภามันเป็นคำอ่านภาษาสันสกฤตซึ่งมีความหมายว่า พระเจ้านั้นไม่มีเจ้านายไม่มีพ่อแม่พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรนั้นไม่มีผู้ที่อยู่เหนือกว่าพระองค์ไม่มีพ่อไม่มีแม่ได้มีกล่าวเอาไว้ในสเวตาสวัตตาอุปนิษัทบทที่สี่องค์การที่สิบเก้านาตัสยาปฏิมาอัสติพระเจ้านั้นไม่มีประติมา ประติมานั้นเป็นคำในภาษาสันสกฤตซึ่งหมายถึงรูปจำลองรูปภาพ รูปวาดรูปปั้น นาตัสยาปฏิมาอัสติพระเจ้านั้นไม่มีรูปจำลองรูปภาพรูปวาดรูปปั้นรูปแกะสลักสิ่งเดียวกันนี้ได้ถูกกล่าวเอาไว้เช่นกัน ในเยชุรเวทบทที่สามสิบสององค์การที่สามนาตัจยาปฏิมาอัสติพระเจ้านั้นไม่มีรูปจำลองไม่มีรูปภาพไม่มีรูปวาดไม่มีภาพร่างไม่มีรูปปั้นไม่มีรูปแกะสลักนอกจากนี้แล้วยังได้มีกล่าวเอาไว้ในพระมสูตรของศาสนาฮินดูเอกลัมบราฮัมตวิตยานัสเตเนนานัสเตกินชัน พระเจ้านั้นมีเพียงแค่องค์เดียวไม่มีที่สองไม่เลยโดยเด็ดขาดไม่เลยแม้แต่น้อยดังนั้นแล้วตามนิยามที่ได้กล่าวไปนี้นั้นพระเจ้านั้นมีหนึ่งเดียวไม่มีสิ่งใดเหมือนพระองค์กุรอานยังได้กล่าวอีกว่าในสุเราะห์อิคลาสบทที่หนึ่งร้อยสิบสององค์การที่หนึ่งถึงสี่นิยามของคำว่าพระเจ้าก็คือ
قل هو الله أحد
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ
الله الصمد
อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง
لم يلد ولم يولد
พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติ
ولم يكن له كفوا أحد.
และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์
قل هو الله أحد.
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะตัวคุณนั้นเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวหรือไม่ครับผมเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวหรือไม่ครับ ใช่หรือไม่ครับ ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับผมเป็นมนุษย์ครับ
คุณเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นหรือไม่ครับคนเดียวเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมเป็นหนึ่งในหลายๆคน
قل هو الله أحد
จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดพระองค์คืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ
الله الصمد
อัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่งคุณเป็นที่พึ่งอันเป็นที่สุดของทุกสรรพสิ่งใช่หรือไม่ครับ คุณเป็นที่พึ่งอันเป็นที่สุดของทุกสรรพสิ่งใช่หรือไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
แล้วคุณจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไรหรอครับผมเองก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งอันเป็นที่สุดเช่นกันแล้วผมจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไรครับ
لم يلد ولم يولد
พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติตัวคุณเองนั้นได้ถูกให้กำเนิดมาหรือไม่ครับ คุณเกิดมาหรือไม่ครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไรครับแม้กระทั่งตัวผมเองก็เกิดมาเหมือนกันแล้วผมจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไรหรอครับคุณเกิดมาใช่ไหมครับผมเองก็มีลูกนะครับตัวคุณมีลูกไหมครับ
มีครับ
แล้วคุณจะเป็นพระเจ้าได้อย่างไรหรอครับ
ولم يكن له كفوا أحد.
และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์นั่นก็หมายความว่านิยามของคำว่าพระเจ้าของคุณนั้นผิดพลาดลืมนิยามของคุณไปได้เลยที่เกี่ยวกับพระเจ้าผมกำลังพูดถึงนิยามของผมอยู่เกี่ยวกับพระเจ้าลืมไปได้เลยในสิ่งที่คุณพูดถึงพระเจ้าเก็บมันเอาไว้ครับเป็นไปได้ว่าพระเจ้าที่คุณพูดถึงอยู่นั้นไม่ใช่พระเจ้าจริงๆผมไม่ได้กำลังพูดถึงพระเจ้าแบบนั้นอยู่ซึ่งเป็นพระเจ้าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ผมกำลังพูดถึงพระเจ้าจริงๆอยู่ซึ่งพระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นพระองค์นั้นทรงมีอำนาจอย่างเป็นที่สุดพระองค์นั้นทรงเป็นที่สุดพระองค์นั้นไม่ให้กำเนิดบุตรและพระองค์ก็ไม่ถูกกำเนิดและไม่มีสิ่งใดเหมือนพระองค์
ผมกำลังหมายถึง
ดังนั้นแล้วตามนิยามที่ได้กล่าวไปนี้นั้นคุณจะเรียกตัวคุณเองว่าเป็นพระเจ้าได้ไหมครับแล้วผมจะเรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้าได้หรือไม่ครับ
ถ้าคุณต้องการคุณก็เรียกได้ครับ
ผมถามคุณอยู่ว่าคุณกำเนิดมาหรือไม่แล้วคุณก็ตอบว่าใช่ ถ้าคุณต้องการอย่างนั้นคุณก็เรียกตัวเองว่าเป็นคนบ้าได้
สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือผมเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าคุณได้บอกว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวใช่ไหมครับผมก็รู้สึกได้ว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เราทั้งหมดก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเป็นไปได้ว่าเราอาจจะถูกแยกออกมา
นิยามของพระเจ้าของคุณนั้นไม่ใช่นิยามของพระเจ้าตามคัมภีร์พระเวท และมันก็ไม่ได้เป็นนิยามของพระเจ้าตามกุรอาน ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วผมจึงบอกว่าพระเจ้าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นั้นแตกต่างกันไปเลยผมไม่ได้กำลังพูดถึงพระเจ้าที่คุณกำลังเชื่ออยู่แต่ผมกำลังพูดถึงพระเจ้าที่ผมเชื่ออยู่ พระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นพระองค์นั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง พระเจ้าของคุณนั้นลืมไปได้เลยเก็บไปได้เลย เข้าใจไหมครับพระเจ้าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นั้นเก็บไปได้เลยผมกำลังพูดถึงนิยามของพระเจ้าของผมครับ คุณเข้าใจนะครับ พระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น พระองค์นั้นทรงมีอำนาจอย่างเป็นที่สุด ตัวคุณเองนั้นเป็นอำนาจอย่างเป็นที่สุดหรือไม่ครับ ตัวคุณเองนั้นมีอำนาจอย่างเป็นที่สุดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มีอำนาจอย่างเป็นที่สุดครับ
ดังนั้นแล้วคุณจึงไม่ใช่พระเจ้าที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ พระเจ้าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นั้นเก็บเอาไว้ได้เลย
โอเคครับ
โอเคนะครับ ผมกำลังพูดถึงพระเจ้าของผมอยู่ ดังนั้นแล้วจึงมีคำว่าลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าใดๆ พระเจ้าที่จอมปลอมอื่นๆทั้งหลายนั้นถือว่าผิด ไม่ต้องนำมากล่าวถึงเลย แต่ผมกำลังพูดถึงนิยามที่ถูกต้องอยู่ ใครบางคนกำลังพูดอยู่ว่าสองบวกสองเท่ากับห้าการบวกเลข แบบนี้นั้นเก็บไปได้เลย พระเจ้าที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้น สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้น พระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียว พระองค์นั้นมีอำนาจอย่างเป็นที่สุด พระองค์นั้นเป็นที่สุด พระองค์นั้นไม่ให้กำเนิดผู้ใด พระองค์นั้นไม่ถูกกำเนิด พระองค์นั้นไม่ได้ถูกให้เกิดมา และพระองค์นั้นไม่ได้ให้กำเนิดใครมา และไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ พระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวเพียงเท่านั้น คุณเชื่อในพระเจ้าที่กล่าวมานี่ไหมครับ
ไม่ครับผมไม่เชื่อครับ
นั่นคือปัญหาไงครับ นั่นก็หมายความว่าคุณไม่เชื่อในพระเจ้าที่แท้จริง ดังนั้นผมจึงขอให้คุณอ่านคัมภีร์ฮินดูของคุณเอง ทั้งหมดที่ผมได้ยกอ้างอิงไป และให้ไปอ่านความหมายของกุรอานดู และพยายามไปแสวงหาพระเจ้าที่แท้จริงดู ไม่ใช่พระเจ้าที่จอมปลอมอย่างที่บอกมาว่า ผมเป็นพระเจ้าคุณเป็นพระเจ้า ผมไม่ถือว่าตัวเองเป็นพระเจ้าครับ คุณมาบอกว่าผมเป็นพระเจ้า และจะให้ผมบอกไปว่าใช่ผมเป็นพระเจ้าอย่างนั้นหรือครับ ผมไม่ใช่คนโง่นะครับ ที่จะยอมรับในสิ่งที่คุณบอกมาว่าผมเป็นพระเจ้า ถ้าคุณอยากไปนรกคุณก็ไปเองเถอะแต่ผมไม่ต้องการไป ผมไม่ต้องการให้คุณพาผมไปนรกครับ ผมจะไปสวรรค์ครับ และผมก็ต้องพาคุณไปสวรรค์ด้วยครับ ดังนั้นแล้วการที่จะพาคุณไปสวรรค์ได้นั้น ถ้าผมยอมรับในสิ่งที่คุณบอกมา ว่าคุณเป็นพระเจ้าและผมก็เป็นพระเจ้า ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนั้นเราทั้งสองจะไปนรกกัน แต่ผมต้องการให้เราทั้งสองไปสวรรค์มากกว่าครับ ดังนั้นแล้วผมขอให้คุณอ่านคัมภีร์ของคุณเอง พระเวท อุปนิษัท แล้วก็อ่านกุรอานดู ให้ความรู้กับตัวเอง และมาร่วมกับผมเราทั้งสองจะไปสวรรค์ด้วยกันอินชาอัลลอฮ์
ขอบคุณครับ